สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้วหยังเจ๊แดง เจ๊แดงมาแล้ว เจ๊แดงมาแล้ว เซียนอุตรดิตถ์มากับเซียนอุตรดิตถ์ เอาแนวทางมาฝากท่านผู้ชมนะคะ กับเซียนอุตรดิตถ์วิ่งไม่เคยหลุดนะคะ ดีไม่ดีจับคู่เข้าบ่อยนะคะ คนบ่มอง จับตามองแน่ค่ะท่านผู้ชม เลขถูกน่ะ เซียนอุตรดิตถ์ เขียนดิตก็สิบ่เป็นละเด้อ ภาษาไทยตัวสะกดหลายเนาะ ตัวสะกดมาก ดิด ดอเด็ก สระอิ ตอเต่า ถอถุง การันต์เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ก็เพิ่งจะเขียนถูกงวดนี่ละ เพิ่งจะเขียนถูกนี่ละค่ะท่านผู้ชม วิ่งบน วิ่งบนไปนำกันค่ะ วิ่งบน ตัววิ่งบ่เคยหลุด มาจับคู่ดีกว่าจั่งวิ่ง <laughs> เอา เจ้าอย่าเล่นหลายเจ๊แดงเด้อ สไตล์เจ๊แดงก็เป็นจั่งซี้ล่ะ บ่จริงจัง โอ้ย หานบ่เห็นดิบัดนี้ เจ้าคือบ่เตรียมพร้อมซะก่อนเจ๊แดงว่าซั่น ไม้บรรทัดก็ขีดเขียนอยู่นี่นะ มื้อนี้นะ มันอยู่ไหนล่ะ โอ้ อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่เห็นแล้ว เจ้าคือบ่เตรียมพร้อมว่าซั่น เขาเจ้าว่านั่นนะ จักละ ก็เตรียมพร้อมว่ามันอยู่หน้าเจ้าของอยู่ วิ่งบน จั่งมาฟังนำกันก็ได้ดอกค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ เจ๊แดงก็จะเป็นคนขี้หลิ้นล่ะ ในหน้าจอ แต่ว่าจริงๆ แล้วนะ เป็นคนจริงจังเด้อค่ะ สิขอบอก ตัวจริงเจ๊แดงผู้ใดเห็นแล้วจะหนาว ใครเห็นแล้วจะหนาวนะคะ มาวิเคราะห์ให้นำกัน ว่าสิมาตัวใดนะคะ เข้าเป้าเข้าตาแน่นอน มางวดนี้นะคะ โอ้ เขาเจ้าบอกว่าเลขสิมาเบิ้ลบ่งวดนี้นะ ท่านผู้ชม ก็จะมีล่างนำเด้อค่ะ บัดนี้เด้อ บางคนก็ว่าอย่าเอาอันปากกาแดงเขียนหลาย ก็เป็นแนวทางนี่ เจ้าของหวยนี่ แทบบ่อยากให้เด้อ ปากกาแดงเขียนมันสิบ่ออกว่าซั่น โอ้ย เขาเจ้าเอาปากกาแดงเขียนวื่นๆ เห็นแต่ออก พระหัตถ์ก็เขียนปากกาแดงตั้งหลายเนาะ นะคะ วิ่งล่างตัวเดียวค่ะ เพิ่นก็เป็นเซียนดีอยู่เด้ค่ะ วิ่งล่างตัวเดียว บ่คือเซียนทางอื่นนะ วิ่งล่างสองตัว วิ่งบนสามตัว ไผก็ถูกนะคะ ใครๆ ก็ถูกตัวนะ จะมาเว้าเจ้าเฮ็ดถืกบ่เจ๊แดง เฮ็ดถืกสามตัวน่ะเนาะ คำนวณถืกพร้อมเด้ บ่มั่นใจว่าสิตัวใด จั่งซั้นก็บ่ต้องให้ท่านผู้ชมแล้วเนาะ มั่นใจตัวเดียวไปเลย ถูกก็ถูก เข้าก็เข้าเนาะ ข้างหลักร้อย หลักร้อยก็มาเด้อค่ะ หลักร้อย หลักร้อย 9 นะคะ 9 9 ตัวเดียว สูเทื่อให้สองตัวหรือสามตัวก็มีได้ค่ะเนาะ ให้สองตัวสามตัวก็มีบางครั้งน่ะ เบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ไลค์แชร์ให้ด้วย สั่งซื้อครีมมาได้ค่ะ ค่ะ มาแล้ว มาแล้วเซียนอุตรดิตถ์ งวดวันที่ 3 งวดวันที่ 1 เดือน 3 พ.ศ. 68 นะคะ กับผิด เขียนผิดก็ขอโทษด้วย ก็เดาเอานั่นล่ะท่านผู้ชม อย่าสิว่าจักงวดใด ใส่ปัญญาแหน่นะคะ เบิ่งหน้าปกมันก็ได้ตัวงวดวันที่เท่าใด ข้างในอาจสิเขียนผิด แต่หน้าปกรับรองบ่ผิดแน่นอนค่ะ แล้วก็คลิปใหม่ๆ นะคะ ใส่พิจารณา ใส่ปัญญาแหน่ อย่าสิมีแต่ความเว้าหลายนะคะ จักงวดใดบ่เข้าใจ บ่เข้าใจก็บ่ต้องถืกนำหมู่ละ เอาวิ่ง 8 กับ 2 ค่ะ งวดนี้บ่เคยหลุดนะคะ เจ๊แดงจะอย่าจ่มหลาย วันพระมื้อวานนี้เด้ฮะ 8 กับ 2 วิ่งบ่ใครผิดเด้อค่ะ เซียนหนองคายวิ่งหยัง เซียนหนองคายวิ่ง 5 กับ 1 บ่ 85 81 เข้ากันเลยค่ะ เข้ากันเลยค่ะ นะคะ 25 21 แหม เพิ่นวงให้ตัวนี้ค่ะ เพิ่นวงให้ตัวนี้ แล้วก็วงให้ตัวนี้นะคะ วงสองตัวค่ะ ข้างล่างวิ่ง 2 จับคู่ตัวใดน้อให้ เจ๊แดงบ่ทันได้เขียน เพิ่นจับคู่ เอาเบิ่งก่อน เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้เนาะ 27 27 ค่ะท่านผู้ชม เอา แล้วก็ 26 26 แล้วก็ 22 นะคะ เพิ่นวงให้พร้อมค่ะ วงให้ด้วย เลขสุดใจพารวยเพิ่นมัก 62 ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมัก 62 เลขลาวฮานอยเพิ่นก็เข้าบ่อยๆ อยู่ในกลุ่มนะคะ หลักร้อยมา 9 นะคะ หลักร้อยมา 9 เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เซียนอุตรดิตถ์ เซียนอุตรดิตถ์ วิ่ง 8 กับ 2 หาตัวใส่ค่ะท่านผู้ชม หรือเพิ่นจับคู่เพิ่นก็น่าสิ เท่ากับจะรูด 8 นะเนี่ย 85 81 83 ดับแม่สาวตัดทิ้งค่ะเนาะ ดับแม่สาวตัดออกไปแล้วตัวหนึ่ง 87 เป็นเลขสวยค่ะท่านผู้ชมนะ เลขสวย แล้วก็ 5 คิดว่ามาข้างล่างนะคะ ตามสถิติเคยมานะ 5 นะ ก็จะเป็น 85 นะ จะเป็น 75 ไหม ไม่ใช่ ข้างล่างวิ่ง 2 มันต้อง 27 26 22 นะคะ 22 นี่คนก็ให้มาหลายอยู่นะคะท่านผู้ชม ก็สิบ่แม่นอาจารย์ตีแปดริ้วบ่ให้ 22 กับ 21 เนาะ เข้าไปเบิ่งใหม่เจ๊แดงก็ได้ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ เพิ่นให้มา 2 นะคะ อาจารย์ตีแปดริ้วนะคะ เจ๊แดงลงคลิปไปแล้วเด้อค่ะเด้อ นะคะ 26 27 26 นี่เป็นของสุดใจพารวย ลาวเพิ่นก็ถูกบ่อย ฮานอยก็ถูกบ่อยเด้ค่ะ เนาะ เพิ่นวิเคราะห์เลขถูกถูก สุดใจพารวยก็ได้ เอา สั่งซื้อครีมมาได้ค่ะ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ครีมหนึ่งชุดประกอบด้วยครีมกลางคืน ครีมกลางวัน แคลเซียมแคแม็ก บำรุงสายตา ป๊าด เพิ่นไลน์มาฝากเจ๊แดงแหม เจ๊แดงเอ้ย ตาแจ้ง ตาแจ้ง มึงดูเพิ่นกินนั่นน่ะ ยาอีหยังคือดีคักแท้เพิ่นว่านั่นน่ะ ไลน์มาอยู่ในนี่ล่ะ เจ๊แดงแคปหน้าจอไว้อยู่เนาะ จะไปหาคนให้ท่านผู้ชมบ่ อยู่ไสเนาะ ค่ะท่านผู้ชมใครสนใจสั่งซื้อกะทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ 092-889-2568 ผู้ใดกินก็ว่าดับว่าดีบำรุงสายตาเนาะค่ะ ช่วยให้เบาหวานไม่ขึ้นตา ตาฝ้าตาฟาง ตาเป็นต้อเนื้อ ต้อแดด ต้อลม ต้อกระจก ก็บรรเทาเบาบาง กินไปเรื่อยๆ ต้อของท่านก็จะหายเนาะค่ะเนาะ ท่านที่จะได้ผ่าก็ไม่ได้ผ่านะคะ ลองกินเบิ่งเนาะค่ะ บ่เสียหลาย เพิ่นรับการยืนยันมาหลายผู้หลายคนว่ากินและแจ้งและฮุ่ง พระเพิ่นก็เว้าคือกันเด้ พระเพิ่นก็ว่าเป็นยุงเป็นไยยามมื้อเช้าตื่นขึ้นบ่เห็นฮุ่ง บ่ได้ไปตักบาตรนั่น พอกินเข้าไปแล้วป๊าดแจ้งจ่างป่างเพิ่นว่าเนาะ ค่ะท่านผู้ชม สั่งซื้อกันเข้ามาได้ 092-889-2568 แล้วก็เบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้พร้อมกระบองนะคะ แถมลอตเตอรี่คือเก่าเด้อค่ะ แถมลอตเตอรี่อยู่เหมือนเดิมนะคะ จนถึงวันที่ 16 นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ รอบสุดท้ายเนาะค่ะ หมดแล้วหมดเลยรอบนี้เนาะค่ะเนาะ กระบองท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ ป้องกันภัย ป้องกันคุณไสย ทั้งเบี้ยแก้คือกันคุ้มภัย เอาไปฝังไว้สี่บ้านเฮา สี่มุมสี่แก่ ป้องกันอันตรายทั้งสี่ทิศเลยกันนะเนาะ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก สี่ทิศเลยนะคะ ป้องกันเภทภัยทุกอย่างด้วยกระบองท้าวเวสสุวรรณนะคะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี งวดนี้ข้างล่างมาสองแฮงค่ะ สองมาแฮงซะเหลือเกินค่ะ งวดนี้สิเป็นจั่งใด เพิ่นสัญจรอยู่พังงา คนบอกอยู่กรุงเทพฯ คนบอกอยู่สกล คนซื้อทั่วโลก ทั่วประเทศเนาะค่ะเนาะ คนหมุนอยู่ ป๊าด ห่างไกลกันลิบๆ คนละฟากเลยค่ะ หมุนอยู่พังงา คนบอกอยู่สกล ผู้ซื้อจักสิเป็นจั่งใดแล้วบัดนี้ ดวงไผดวงมันซะแล้ว ครูบาอาจารย์ใดสิถืกบ่เมื่อ หวยสัญจรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าตองก็จะน่าจะมา 2266 77 77 ตองไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาสิตองได้ตองดีซั่นบ่ เจ้ารับกินมาแล้วในคลิปต่อไปนะคะ หวยแม่สว่างก็มาแล้ว ผู้ใหญ่ใจบุญก็มาแล้ว จับคู่ไม่เหมือนที่คาดการณ์ไว้เลยค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงจับคู่นะ บ่เหมือนเพิ่นจับเลยค่ะ มารอเพิ่นจับโตใดนำกันค่ะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ